เพื่อนๆชอบกินไข่กันไหมครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ยางมะตูมหรือว่าไข่ออนเซ็นนะครับแน่นอนครับว่าการทำไข่เนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าเราต้องควบคุมทั้งอุณหภูมิทั้งเวลาครับถ้าเกิดว่าเราพลาดเรื่องเวลาหรืออุณหภูมิไปนิดเดียวเนี่ยจากไข่ต้มที่เราอยากได้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นไข่อย่างอื่นแทนก็ได้นะเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยมีเครื่องตัวหนึ่งครับที่เอาไว้ทำไข่หลายๆแบบเลยครับและทำง่ายมากๆก็คือเครื่องตัวนี้ครับเครื่องต้มไข่จากKawuครับKawuเนี่ยเขามีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้ในครัวหลายอย่างเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่แพงเลยอย่างวันนี้เนี่ยที่ผมหยิบมานะครับก็จะเป็นตัวเครื่องต้มไข่ของKawuครับเพื่อความสะดวกสบายในการทำไข่ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยก็ยังมีถึง6โหมดเลยมาเริ่มกันที่ตัววัสดุนะครับก็ตัวของเครื่องต้มไข่นะครับทุกคนก็จะมีตัวทำความร้อนอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีตัวรองไข่นะทำจากพลาสติกฮะแล้วก็จะมีตัวฝาปิดนะครับที่ทำจากกระจก tempered glass นะครับซึ่งข้อดีของการใช้เครื่องแบบนี้นะครับก็คือการที่เราได้อุณหภูมิแบบคงที่แบบที่เราต้องการนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งจับเวลาครับเพราะว่าเขามีตัวจับเวลาไว้ให้อยู่แล้วโหมด6อย่างนะครับที่เขาทำได้นะครับก็คือโหมด P1 นะทุกคนเขาสามารถทำไข่ลวกได้นะทุกคนใครชอบกินไข่ลวกเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็จะมี P2 ครับก็คือเป็นตัวของไข่ออนเซ็นครับแล้วก็ P3 เนี่ยจะเป็นตัวไข่ลวกสุกนะครับแล้วก็ตัว P4 จะเป็นสามารถทำคัสตาร์ดได้ด้วยนะตัวเครื่องนี้ส่วน P5 ครับก็สามารถทำไข่ใบชาได้นะฮะเกิดว่าใครชอบกินนะทุกคน แล้วก็ P6 นะครับอันสุดท้ายเลยที่ทุกคนก็คงไม่คิดว่ามันจะทำได้ก็คือสามารถทำโยเกิร์ตได้ครับ ก็วันนี้ไข่ที่ผมจะมาทำนะครับก็คือไข่ออนเซ็นครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันดิบไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไข่ลวกครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสุกไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไข่ต้มครับเพราะงั้นเนี่ยมันยากมากๆเลยเราจะมาลองดูครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยทำได้ไหมไข่เนี่ยเราจะใส่ได้สูงสุด4ฟองนะทุกคนหรือว่าเราจะใส่แล้วแต่จำนวนที่ต้องการเลยนะซึ่งวันนี้ผมจะทำแค่ฟองเดียวนะฮะก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับขั้นตอนนะครับทุกคนก็คือจัดที่ไข่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนแบบนี้นะแล้วก็วิธีนะครับก็คือเราจะเติมน้ำลงไปให้ล้นตัวของหัว ไข่นะทุกคนเติมให้ล้นก็พอนะฮะ โอเคฮะเราก็จะปิดฝานะครับทุกคน ทีนี้พอปิดฝาเสร็จนะฮะให้เรามากดเลือกฟังก์ชันตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็น P1 นะเราจะทำเป็นไข่ออนเซ็นก็เลือกเป็น P2 ฮะ กดตรงนี้เพื่อเพิ่มกดตรงนี้เพื่อลดครับ ทีนี้นะครับที่เหลือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเราก็แค่รอให้ตัวเครื่องเนี่ยมันทำการต้มไข่ของเราเสร็จครับทุกคนแล้วเราก็ค่อยหยิบขึ้นมาเลยครับ ระหว่างรอนะทุกคนผมก็จะแนะนำให้ทุกคนนะครับหาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็กินมะม่วง
อันนี้คือรอไข่
ใช่รอไข่อยู่ ทุกคนครับตัวนี้คือเราสามารถใส่ไปได้ตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดเลยนะเนี่ยทุกคนอันนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วฮะ ตอนนี้เครื่องทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวมันร้อนนะทุกคน เพราะเราสามารถจับทั้งตะแกรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดทุกคน อันนี้เป็นจุดที่ทุกคนหลายๆคนพลาดคือ เราต้องอย่าลืมน็อกน้ำนะทุกคน สมมุติว่าเราอยากได้ไข่แบบไหนทุกคน เราต้องเอามาน็อกน้ำให้อยู่ในอุณหภูมิแบบคงที่นะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสุกไปมากกว่านี้มันก็จะไม่ใช่ไข่ที่เราอยากได้แล้ว มาดูนะครับว่าไข่ที่เราได้เนี่ยจะเป็นไข่ออนเซ็นที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ร้อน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  มาฮะ ทุกคน นี่ฮะ ออนเซ็นนะทุกคน แบบนี้คือไข่ออนเซ็นแบบที่เราอยากได้เลยฮะ ทีนี้นะทุกคนเทคนิคการกินไข่ออนเซ็นให้อร่อยเนี่ยเราต้องเอาไปแช่เย็นก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปแช่เย็นกัน วิธีกินนะครับทุกคนเราก็จะใส่โชยุลงไปนิดนึงนะทุกคน นี่นะผมจะแล้ววิธีกินที่ถูกต้องนะทุกคนคือเราจะเทใส่ปากกลึบลงไปแบบนี้นะ กำลังออนเซ็นพอดีเลยทุกคน แล้วก็สำหรับเครื่องต้มไข่ตัวนี้นะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ มันใช้งานได้จริงนะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะแปะตัวตะกร้าเอาไว้ใน YouTube นะครับ ก็ผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะมาทำตัวคัสตาร์ดด้วยเครื่องตัวนี้นะทุกคนว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย